สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับผมคือรายการ Xsword Cast Gaming นะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับผมไลเดนนะครับผม
ครับ
<laughs>
<laughs> โอ้กระตุกว่ะเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่กระตุกเลยนะ
ใครมาดูดคอม
เฮ้ยผมดูในสกายไม่กระตุกเลยนะ
กูเล่นกระตุกว่ะ ตัวชมพูนี่ตัวอะไรครับ
หา ลูกหมาครับ
เฮ้ยน่ารักอะน่ารักอะ พ่ง
เอาแม่งไงต่อยแม่งเลย
มันจะกัดผมปะเนี่ยมันจะกัดเหมือนเซิร์ฟก่อนไหมเนี่ย
นี่ ไม่กัดนะไม่กัดนะฮะ
โอ้ตกใจหมดก็นึกว่ามันวิ่งมากัดผมเป็นเซิร์ฟเขาก่อน อยู่ดีเฮ้ยหมูปกปกไอ้เหี้ยหมูดุไอ้สัส ตัด
หมูดุ
เริ่มแรกเนี่ยเราต้องตัดต้นไม้ครับ แน่ นี่มีคุณไรแดนมาเป็นพิธีกรรับเชิญก็
ครับ
อุ่นตูดเอ้ยอุ่นใจ
คนละเรื่องตูดเฉย
เนี่ยนี่นี่ นี่ครับ นี่ครับนี่หมูตัวนี้ผมชอบมันมากครับ ผมจะตั้งชื่อมันว่า
จิมมี่
หมูด้วยครับน้องหมูเป็นไงโอ้น้องหมูน่ารักอ่ะน่ารักตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มันก็เป็นหมูอยู่ดีฮะ น้องหมู
นี่เดี๋ยวขังมันไว้กันนี่รักกันจริงนะต้องขังอะ
เดี๋ยวอีกประมาณสัก2-3 ชั่วโมงผมอาจจะมา cast เกมต่อก็ได้นะ
ดัน
บอกไปก่อนล่วงหน้า
ดันเอ้ยออกลงไปลงไปเจ้าหมูนินจา ลงไปเฮ้ย ลงไป
เราจะ cast เกมอะไรกันเราจะไม่บอกนะ <laughs> เป็นความลับ
ไอ้เหี้ย อย่ามึงอยู่เฉยมึงอยู่เฉยครับ กูรักมึงอ่ะเฮ้ยวิ่งมีแปะอะไรนี่เข้ามานี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวรอสร้างบ้านเสร็จเอาเองนี่เดี๋ยวพาไปจุงเลยเดี๋ยว
จุงกระเบนเอ้ยจงกระเบน
ไป ไป มึงต้อง4ชั้นอ่ะได้ ไม่ลงให้เรียกว่าหมาเลย ถีบเอา เฟี้ยวว่าว ไปไหนจิมมี่วันนี้วันนี้ไอ้หมูวันนี้อยู่นี่แหละ ขนาดผมถีบไปนะคุณ ไม่ได้มันต้องลงดี
ระหว่างคลิป Minecraft ของคุณกับคลิปสไปเดอร์แมนที่ผม cast ไปอะไรฮากว่าเนี่ย
ลงไป ลงไปน่ารักมาก ฝัง
ทำไมพ่อต้องทำกับหนูอย่างนี้ด้วย
กระทืบกระทืบ
กระทืบพยาให้ยากขึ้น
ไปเอ้ยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ตรงนี้โล นี่จำได้ไปละ
ไปไหนฮะ
เนี่ยเราโอ้โหเพลงนี่ไม่ได้อะไม่ถูก ปิด เงียบ
อ้าวกำ
เบยหู
ครับ
เดี๋ยว เออหมูกูตายแล้ว ศพอยู่ตรงเนี้ย ไว้อะไร กา นี่ไว้อะไร
ไว้อะไรครับไว้อะไร
ไว้ศพหมูครับ เออรู้
อะไรวะเนี่ย
รู้ทันมุกครับรู้ทันมุก
ใครมาแชร์ไอ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะเพจวะไอขายบุหรี่ไฟฟ้าถูกๆกูไม่เอา
ไม่เอา
เราไม่กินบุหรี่ไม่สูบครับผมสูบแต่กัญชา
ถุย โอ้ต้นไม้เยี่ยนี่ ตบนาน
ผมว่าผมว่าทำให้ตายไวนะเออ
เออว่ะตายไวครับผมก็สงสัยว่าคนเขาเอ้ย แอปเปิล แอปเปิล
แอปเปิล
ไม่เอาอ่ะรอลิงไม่ได้ต้องเป็นรอเรือแอปเปิล
แอปเปิล
แอปเปิล เชี่ย
เอาแอปเปิลไปย่างกินนี่ฮะอร่อยดี
เฮ้ยจริงเหรอเออเดี๋ยวลอง น่าสนใจแล้วก็น่าสนใจอยู่นะแล้วกูมาเกิดนำเลยเฮียอะไรเนี่ย ไม่มีต้นไม้แค่นี้โอ้สงสัยเราต้องเป็นเราต้องเรียกคุณเนยมาแล้ว น้องเนยรักโลกมาปลูกป่าดิ
เนยค่ะเนยด้วย
เฮีย คุณเล่นอย่างนี้อยากเจอน้องพอลล่าฮะ
อันหนึ่งขอเลยขอเลยไอ้ก่อน
เอะอะไรเนี่ย โอ้แม่งเอ้ย พระเจ้าแกล้งผมหนีได้ต้นไม้แล้วกูรอดตายแล้ว <laughs> ทำเหมือนสกายเล่นเอ้ยสกายแลนด์
สกายริมครับ
ก็เซิร์ฟมันชื่อสกายแลนด์นะฮะ
อ๋อเหรอฮะไม่บอก
เซิร์ฟที่มันเป็นเกาะเกาะเดียวแล้ว
ไม่บอกแมงหมูเลยเนี่ย
<coughs> ฟืดเชี่ย เนี่ย แต่ต้องชาบูอะชาบู ชาบู
ชาบูชาบู
ชาบู
บู
เดี๋ยวไม่ได้อะต้นไม้เนี่ยมันจะโตเร็วอะถ้ามันโตเร็วมันจะ
แต่นั่นจะตก
มันต้นมันจะโตต้นมันจะต้นเล็กครับเราต้องหาอะไรมาแย่งน้ำมันครับนี่ครับวางดอกรอบๆเลย
นะ ไปคุณลองไปหา skeleton อีกฮะเผื่อเอากระดูกมาบดไว้แล้วก็ปลุกให้โตไว
เชี่ยไม
นับเป็นช่วงชีวิตที่
่ไม่ใช่
ไฟไหม้
ขอดราม่าบ้างดราม่าอยากดราม่าบ้างเห็นคลิปพี่เขาดราม่าก็ดราม่าบ้าง
สามารถ
กูจะฆ่าเออดีไง นี่ไปเลยครับ
เฮ้ย
ต้นไม้ เออ อย่าทำ
เออ
ฮะ นะเซิร์ฟนี้อย่าหวังว่าจะมีคนมาเล่นด้วยผม มันผมตั้งให้เล่นเดี่ยวไม่ตั้งเปิดเซิร์ฟไม่เป็น <laughs> ตัดครับตัด นี่ตัดเอ้ย เน็ตรูด ไปแบบ เดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่งครับ สนุก แน่แน่กดไม่ยั้งเลยมึงเชี่ย พอได้เลย
191
191พง แล้วไม่สนใจแล้ว เชี่ย เจสทำเป็นเพลงดิ พอแล้วพอแล้วแคสเกมต่อแล้ว
เออต่อต่อ
โอ้นอกเรื่องอ่ะละฮะหลังจากที่ผมตัดแมงได้เฉยเลย แมงได้ได้ไงวะ แล้ว
ผมอยากจะบอกว่านี่ฮะ คือ วันนี้ผมกะจะไม่
คือ
cast เกมเพราะว่าแม่งอารมณ์เสียไอ้สัตว์แม่งใครแม่งขโมยโทรศัพท์กูไปวะ
ถุย
อย่าให้
แล้วมึง
อย่าให้ผมรู้นะใครขโมยอ่ะ
อย่าให้รู้นะมึงแล้วใครกดเบอร์โทรใส่กู
อันนี้ผมไม่ใช่เรื่องตลกนะผมพูดจริงพูดจริงโดนขโมยจริง
จริงโดนขโมยจริงอย่างนี้ต้อง ฟ้องอภิสิทธิ์ อ๋อไม่รู้จัก
รู้จัก
อ๋อเห็นเงียบก็นึกว่าไม่รู้จัก
อันนี้ ขอเล่นอันนี้ในเคาน์เตอร์สไตล์อยู่ฮะ ใช้ RA3 ไปเลยเนี่ย
ขอตัวสไตล์ อีหยาบรรลุเป้าหมายแล้วโอ้โหต้องล็อกเย่เย่เย่โอ้โหบรรลุเป้าหมายแล้ว
ไอ้ยศัตรูตัวไหนศัตรูไปไหนตัวหนึ่งวะ
เฮ้แม่งไม่ได้ยินเสียงเกมเลย
<laughs> ไม่ได้ยินเสียงกันเนี่ย
เกมเมื่อกี้สายหลุดอะแม่งไม่ได้ยินเสียงเลยฮะนี่อะภูมิปัญญาท้องถิ่น ขุดดิน
เอ้ยเอ้ยมีมือโผล่มา
ไหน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 
ว่าแล้วนี่ยิงหัวเลย
อะไร พูดถึงอะไร
เกมมาเล่นเกมอยู่ฮะ
โอ้อย่านอกเรื่องสิครับ
เล่น Counter-Strike อยู่ฮะเล่นสไนเขียวก่อนนะ
โอ้แม่งเล่นไม่ชวนเพื่อนเลยนะฮะ
เล่น Strike Modern Warfare โหมดครับผม
คอเบอร์สคอปเปอร์อะไรสไตล์อะกันดั้มคำกันดั้มสไตล์โอ้โหผมเนี่ยชอบดูมากเลย
คอปเปอร์ ไฟ
กันดั้มสไตล์อะครับโอ้ไม่รู้จักอะไม่ใจเลยอะ
ไนะ สไตล์มีสามโหมดมีโหมดอะไรบ้างครับคือบอก
อ๋อสไตล์มี
ว่า
โหมดธรรมดา อย่าเล่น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 
ใช่
โอ้ ห้า โหเปิดทีวีอย่างดัง
ที่ผมจำได้นะสไตล์มี
ถุย นี่โต๊ะกินข้าวมันต้องทำนี้
เราต้องไปช่วยตัวประกันก่อนนะ
ที่นั่งครับ
เอ้ยเราต้องไปทางลัดโอ้โห
นี่ครับ โอ้โหสีวิไลมากเลยอะมีโต๊ะกินข้าวด้วย ถุยไม่ใช่
เอ้ยโดนยิงโดนฟันโอ้โห
โอ้โหรถฟัน อือหือ
โอ้เกือบตายเลยเหลือ55
ฮ่าฮ่าคุณตลกผมอะ เงิบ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 
เงียบ
ถึงกับเงียบ ยีดโตไม่อินดี้ว่ะ
เฮ้ยปืนนี้จับใจนะมาทิวด้า ปืนที่ลีออนใช้อะ
บัส อ๋อ อะไรนะ
อย่าเพิ่ง
อะไรนะปืน Elephant
คนละนัดก่อนแล้วตอนนั้นก็ปาระเบิดไป
นี่โต๊ะน่ารักมากนี่
แต่มันก็ไม่ตายนี่
นี่โต๊ะโอ้โหบ้านสีวิไลมากเลยครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัว
สีวิไลมาก
<laughs> กูจะรีบจบรายการไปไหน
เออจะรีบจบไปการไปไหน
จะออกก็บ้านเสร็จแล้วก็จบรายการนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไม่ถุย
เดี๋ยวคนดูบอกทำไมต้องถ่ายสั้นด้วยถ่ายยาวๆดิเออ
เออ
เดี๋ยวคลิปต้องเป็น HD ด้วยนะเขาบอกไว้ก่อนหนึ่ง
HD ด้วย
สามสามนัดพออ่ะ
อ่ะเท่าไหร่ HD 1,000เลยไหมล่ะ
เจ็ด
1,800นะ
1080ไปเหรอ
เออนั่นแหละ มันก็เหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมีวะ ดินเนอร์
อ๋อ
นี่ไงแอปเปิลยะ
เฮ้ยเหลือ11 นาทีกว่าๆแม่งกูจะเล่นเกมคอมพิวเตอร์แล้ว
แดกแม่ง เย็ดแดกแม่ง
คุณจะมาโหลดแคสด้วยไหมฮะ
เดี๋ยว รอกูตัดต่อคลิปก่อน ไอ้ที่คุณพูดมาผมต้องไปใส่ภาพหมดเลยนะเนี่ย
เออใส่ไปเลย
นั่งรอนั่งรอนั่งรอ นั่งรอ เอาเริ่มนี่เดี๋ยวตัด <laughs> เอาสวัสดีครับ อยู่กับ เช้านี้ที่หมอชิดอยู่กับผมหมอชิดนะฮะชื่อก็บ่งบอกว่ารายการละวันนี้เรามีพิธีกร พิเศษจากรายการ Raiden Cat Gaming วันนี้สวัสดีครับ
วันนี้ครับวันนี้ผมจะมาอธิบายสภาพอากาศใน
ไม่ใช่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 ตอนนี้คุณอยู่ในสถานที่การต่อสู้ใช่ไหมครับ
อย่างฮะกำลังโหลดไฟล์อยู่ฮะ
ถุย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะพยากรณ์ฝนฟ้าอากาศดิ
พยากรณ์สภาพอากาศ
เอาเลย
วันนี้นะวันนี้นะคะมีเมฆฝนเล็กน้อยมีคลื่นแรงประมาณมีคลื่นสูงประมาณ10 เมตรต่อชั่วโมงนะครับผม
คือเหี้ยอะไรสุขขนาดนั้น
ตอน ตอนนี้
กูอยู่บนดอยกูก็ตายดิ
ตอนนี้มีคลื่นลมแรงก็พอประมาณก็ผมมีคลื่นมีพายุทอร์นาโดมาพัดสู่ประเทศไทยนะ
แคบแคบ
แล้วก็มีเหตุการณ์พัดคนปลิวว่อนแต่คนตัวไม่ปลิวเสื้อผ้าปลิวว่อนเลยแต่
เหี้ย
จี้
จี้ไอ้สัสเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
ไม่รู้ไรสาระ
อะไร
สาระเลวอะฮะ
เอ้ยลืมไปเลยว่ากูต้องเปิดหน้าจอดูร่วมกันดิ
วายเอ้ย
มันยังมืดอยู่เลยอะฮะ
ตอนนี้คุณสร้างอะไรอยู่เนี่ย
กุเดะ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 
ทำไมมันงอกกันเนี่ยไหมครับ
อ๋อมันฤดูหนาวแล้วฮะมันต้องมีหมอกมันหนาวอะฮะ ตลกไหมมึง ไอ้เหี้ย เล่นอะไรมึงเนี่ย
ตื้อตื้อ
แน่
ว่ายังมีบท
เย็ดเป็ด
ฝนจะมีวันแรง
เย็ดโด
ธนาก็ยังถูกแบ่ง เป็นแดงเหลืองและน้ำเงิน
ไอ้เชี่ยแม่งกูโดน หยุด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 นี่นี่ นี่นี่ เดี๋ยวคลิปกูโดนแบนไอ้สัส
เซโลงังไอหัวใจ
นี่ฮะ หยุดหยุดเลยมึงเดี๋ยวนี่นี่จะมีอะไรจะมาเล่าครับผมโอ้โหมันอั้นใจมานานนะ
อ่ะ อ่ะคุณพูดงั้นผมพูดเอ้ยผมฟัง
อ่าฮะตอนที่ผมไปเข้าค่ายคุณธรรมของสันทรายนะเข้าสันทรายบอกว่า ไปอะไปค้างหนึ่งคืน2 วันนะผมไปค้างมาหนึ่งคืนนะ
เอาไปแต่3
กำลัง
วัน 2 คืนที่
<laughs> ค้างหนึ่งคืน2 วัน กลับวัน
3 วัน 2 คืน
ก็กูไปค้างคืนเดียววันเสาร์อาทิตย์อะ นะผมไปเล่าฮะคือ
เอาเหรอ
กำลัง นั่งดูทีวีกับเพื่อนหัวเราะกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนะฮะเล่าไปเล่ามาเนี่ย จะลืมไปเลยว่าข้างห้องเนี่ยเป็นห้องเช่าของฝรั่งอะฮะพอเล่าไปปุ๊บพูดไปพูดมาฝรั่งไม่
ต้องเอ้ ยแจ็ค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 ต้องมีเพลงประกอบด้วยประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เรียงกัน
ตลกไหมมึงนะผมเล่าเฮ้ยเล่าต่อพอหลังจากนั้นนะเฮ้ยนี่ข้ามเวลามากเลยหลังจากนั้นนะฮะคือแบบ กำลังเล่นไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กได้ยินเสียงอังกฤษมาฮะอันนี้ผมอ่านออกแน่นอนครับ Stop your mouth เออเออ
งงนะ จึงจึงจึง
Stop your mouth อ่ะได้ยินชัดเลยอ่ะ
ป๊อตป๊อต
เยสเช้าเป็ด
ถามไป
เช้าเป็ด Rampage
โอ้เจ็บหูไม่รู้เป็นอะไร
โอ้ เอาซ้ำดีมาปั่นก็ไม่หายถุยโอ้ต้นไม้โตเลย
เจ็บ
โอ้แบบ
เอา
โอ้โห
เอาแอลกอฮอล์ไม่ปั่นก็ไม่หาย
ลืมไปเลยว่าจะปิด Too Many Item เดี๋ยวมันโกงไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ผลที่ข่าวดีจะบอกอะฮะ
ว่า
อื้อหือยุงตอมต่อยุงมาตอมหน้าจอไม่ใช่นะเนี้ย
แสดงว่าเป็นคนหวานสิฮะดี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 
คือ ไม่ใช่ฮะ
ซบหมูซบ
ไอ
ซบหมู
เมื่อกี้เมื่อกี้ subscriber 28คนเองไปมา30แล้วอ่ะ
ดีใจด้วยครับกูยังสองเลยอะนี่ฮะคือดอกไม้ไว้อะไรครับอ่ะ
ไว้อะไรครับไว้อะไรอ่ะช่วยอธิบายหน่อย
ไว้หมูครับ
ไว้อะไร
ไว้หมูครับจบไหมไปวันนี้เราจะไปหาแกะเดี๋ยวมาก มากบ้านไม่ได้ไปละ
แป๊บนึงขอเข้า Garena ก่อนลืมเข้า หา Garena ไม่เจอไม่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเชี่ย skeleton
เกลิเต้น
ตัน เฮ้ย มึงทำแบบนี้ได้ไง มึงอยากเจอน้องฮอนล่าใช่ไหม ฮะเอาไม่ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดกูไปละ แกะจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไปเล่นทีวี ได้ยินเสียงคุณร้องไห้
เฮ้ยธนูมันยิงเชี่ยเลยวะ เฮ้ยต้องเป็นนักสืบตรงนี้นะมีคนยืนอยู่ตรงนี้ฮะแล้ว skeleton เนี่ยมันยิงมาชิว แล้วคนก็หายไปวิ่งแน่ น่าจะเป็นEnderman น่าจะเป็น Herobrine
ฮีโร่บาร์มันน่ากลัวมากเลยนะ
กูวิ่งเลยสัส กูวิ่งแล้วมึง อย่ามานะตัวเธอมาแล้วเขาจะกรีดให้ตัวเธอให้ดูเลย
ตัวเธอเป็นใคร
นี่เริ่มไปเลย ต้องทำที่ตัดไม้อ่ะนี่สีวิไลมากเลยที่ตัดไม้หิน
ขอไปหาแมวก่อน
ภูวันนี้เป็นวันภาษาไทยใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยคือเราต้องทดสอบคนนักแคสเกมว่าพูดชัดกันไหมฮะคุณลองพูดเสียในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบครับ
แต่ถ้าไม่มีมีหีบ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบครับเกือบหลุดปากแล้วกู
อะไรนะในถ้ามีหีมีหีบ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
แต่ถ้ามีผีมีหมีมีหีบ
เร็วๆครับ
แต่ถ้ามีหมีมีหมีมีหีบ
โอ้
แต่ถ้ามีผีมีหมีมีหีบ อ่ะ
อ่ะ อีกรอบเร็วๆดิ
แต่ถ้ามีหมีมีหีบเอ้ย โอ้โหหลุดเลย ความภาษาไทยแห่งชาติกรรม
อ่าฮะตกภาษาอะไรนะ
เฮ้ยผมไม่ตกนะผมได้คะแนน29อ่ะเออ
ส่วน50ใช่ป่ะ
คะแนนเต็ม30
อ๋อไม่ถึงตกคำพูดนะฮะ
ป่าตก พูดคำพูดไม่ได้แต่สอบได้ฮะ
เฮ้ยแอปเปิล เจ็ดแอปเปิล
เพราะฉะนั้นขอไปหาแม็กซิมัมก่อน
ตัดมาครับ โอ้สุดยอด แม็กซิมัมอ๋อนะฮะ นี่เลยครับ
ไปเสียงก่อนนะ
ต้องเอาปิดเสียงกำ เฮ้ย
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
คิว
นี่มันสูงอยู่วะ
คิวได้เลย
หรือว่ากูเตี้ยไป เอ็ดแอปเปิล
เสียงใครอ่ะน่ารักจัง
อิ่มอ้าว เอาไม่ชมกูละ นี่
จิน
สิ
จินนี่เดี๋ยวจินนี่จินนี่โมมิ
จิน ลิมปิง จินนี่ไหนวะ ลิมปิงไหนไหน
อ่านชื่อเฉยๆฮะจินนี่ที่พูดถึงเป็นยักษ์ตัวสีน้ำเงินในเรื่องอาลาดินก่อน
อ๋อตัวนั้นเหรอไหนดูดิ เฮ้ย หมูกูอยู่เลย เฮ้ยหมูเย่หมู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 เอาไปแดก
แล้วพี่แม็กซิดัมไปไหนอ่ะ
อ่ะ
อ๋อพี่แม็กเขาไม่อยู่
เออให้หมูเขาไดเอทไดเอท กิน กินดินกิ
ดีครับ
น กินดอกเป็นอาหาร เอาไปแดก
เจอ สวัสดีฮะ
ไปละ เฮ้ย
ก็คุ้นทุกวันนะฮะ
คุยทุกวันนะฮะ
มันไม่คุ้นไม่ได้ <laughs> มันไม่คุ้นไม่ได้นะต้องคุ้นนะ
ต้องคนเลยฮะมึงพูดถึงไกลครับ ไปครับ
คุ้นนะเธออะ
ไปครับ ขุด เนี่ย สร้างคลิปวันนี้ปล่อยคลิปอะไรไม่รู้ มันต้องตัดต่อ นี่ทำห้องครับห้องรับใต้ดันเอ้ยใต้ดินฮะ
โตมาฟังเพลงเดียวเนี่ย
กด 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 กดต่อไปครับ เอื้อ
เฮ้ยแคสเกมต่อเฮ้ย
มา
แคสตัวไฟเสร็จแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่ง pickaxe แตก
เมื่อวานนี่ cast เกมไอ้นี่ไปไอ้สไปเดอร์แมนไป <laughs> หาชิบหาย
จาก อ๋อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
ตอนที่11 นาทีอะที่ผมใส่ไอ้
pickaxe แตกกูไม่
คำพูดไปอะ อย่างฮาสไปเดอร์แมนทำท่าสลันเฮโยได้
สไลโย
ไปดูไปดู
เอางงดิไม่เคยดู
มันไม่ HD นะลืมปรับ
สมน้ำหนวกเอ้ยสมน้ำหน้าโทษโทษ นะสำหรับวันนี้ก็ลากันจากปันไปแค่นี้ครับมาให้
แปลก
ความสุขแค่นี้ครับบ๊ายบายครับโอ้โห
แปลกยังไงอะ
พูดกลับไปอย่างเท่
เสียง แปลก
มึงก็เลิกพูดกับคนอื่นได้แล้วไอ้ไฟบ๊ายบายครับ
เสียงแคสเกมมันแปลกกว่าในการีน่า